อุ้ยตรงนี้เป็นอะไร นี่เป็นเหมือนกระถางธูป นี่นะคะ ดูบรรยากาศกัน ดูแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดดอยพระฌานนะคะ ซึ่งพระองค์ใหญ่ที่เห็นมีชื่อเรียกว่าพระไดบุสึนะคะ บรรยากาศแล้วเราก็คือสวยมาก ดูมีความเป็นญี่ปุ่นมากเลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างนะคะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ น่าจะถ่ายรูปได้นะ นี่เป็นไง